คนสุดท้ายของกลุ่มนี้น้องลูกแก้วขวัญแก้วนักเรียนชั้นม ห้า จากโรงเรียนศรีราชาชลบุรีผู้มีประสบการณ์ในการประกวดมาอย่างมากมายงานนี้สู้สุดใจจ้า
น้องลูกแก้วนะครับอุ้ย
สวัสดีค่ะ
ลูกแก้วเป็นคนจังหวัดไหนเนี่ยมาจากไหนเอ่ย
อุ้ยไฟช็อตลูกแก้วเดินหน้านิดนึง
จังหวัดชีบุรนค่ะ
ชลบุรี
ใช่ค่ะ
อ๋ออยู่ชลบุรีอยู่ตรงไหนอยู่ชลบุรี
ขอบคุณค่ะ อยู่ศรีราชาค่ะศรีราชา
ศรีราชาอายุเท่าไหร่
อายุ สิบหก ปีค่ะ
เรียนอยู่ที่
โรงเรียนศรีราชาค่ะ
ชั้น
ม ห้า แล้วค่ะปีนี้
ไม่ใช่ชั้นที่เรียนชั้นไหนสองสาม
น้อง แกล้งน้องมาประกวดเวทีนี้เดินสายประกวดมาก่อนหน้านี้ไหม
ก็มีบ้างค่ะ แต่ไม่เคยขึ้นเวทีแบบใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
เอาละค่ะคว้ารางวัลให้ได้นะ
ถามน้องร้องเพลงแถวไหน ครับ ถามน้องร้องเพลงแถวไหนบ้าง
อะไรนะ
ถามอะไรนะ
ถามน้องร้องเพลงแถวไหนบ้าง
อะไรนะ
ถามน้องร้องเพลงแถวไหนบ้าง
ไปถามเอง อันนี้
พี่บะเขาจะถามว่าปกติแล้วรับจ้างร้องเพลงบ้างไหมร้องที่ไหนบ้าง
ก็รับทั่วประเทศไทยค่ะ
มัดจำห้าร้อย
อ่า
แล้ว
ให้น้องไปร้องงานที่บ้านเมืองการงานแซยิดเมียหกสิบปี
นี่เมียโทรมาแล้ว
เอออ่ะวันนี้เอาเพลงอะไรมาสู้ครับ
วันนี้เอาเพลงใจอ่อนของพี่ฝนธนสุนทรค่ะ แต่ก่อนแต่ไรหัวใจกล้า แกร่ง ใจเคยเข้มแข็งเหมือนแท่งเหล็กหนา ชายตามตื้อตามจีบเรื่อยมา ฉันไม่เคยนำพาเก็บเอามาสนใจ แต่มาวันนี้เห็นที่ใจแต่ เจอเขาครั้งแรกหัวใจอ่อนไหว ชายคนนี้มีดีอะไร เจอหน้ากันที่ไร หัวใจสั่นรัว โอ้ใจเอ๋ยใจ ทำไม ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เพียงเขายิ้มยั่วก็เพลอตัว รักเขาแล้วสิ แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน ใหญ่จึงรุ่มร้อนสิ้นแรงหลีกลี่ ดังเหล็กแข็งโดนไฟนะสิ ไม่ทันเอาข อนทุบตี ก็ อ่อนไป เอง ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างตัวตัวตัว
เป็นยังไงบ้างคณะราษฎรลูกขุน
ตัวของเรา เอออ่ะ
ให้กี่ดาว
ยังไงคะ
สามดาวเฮ้ยทำไมน้อยจังเราชอบ
เราชอบในความมั่นใจ
เกิดอะไร
เออ
อ่า
ขึ้น หน้าหน้ามองแล้วก็หน้าฟัง เวลาร้องคือทุกอย่างมันดูสวยไง
อ่ะชอบเพราะความสวยงามฟังที่ไม่ให้เอาอย่างน้องปิ่นทำไมไม่ให้
เสียงดีมากเลยนะคะ แล้วก็มีพลังเสียงด้วย แต่ว่ามันอาจจะมีเล็ก ๆ น้อยๆ เรื่องแบบคีย์มันก็อยากให้น้องพัฒนาอีกนิดนึง ถ้าตรงนี้ผ่านไปได้คือมันจะดีมากเลยค่ะ
กรุ๊ปที่ไม่ให้เป็นอย่างนั้นให้แค่สามดาวนะคณะกรรมการครับ
เนื้อเสียงดีนะ นุ่มแต่เรายังใช้มันไม่ค่อยเป็น พยายามปั้นมากเกินไป มันก็เลย ดูยืดยาด เราลืมอารมณ์เพลงไป แต่ก่อนแต่ไรหัวใจ มันยานไปหมดเลย แต่รวมๆแล้วนะ ชื่นชมในความมั่นใจนะ มีอนาคตครับ
อืม
ขอบคุณค่ะ
เป็นคนที่เสียงดีนะครับ แล้วก็ร้องเสียงดี ครับผมเสียงกังวานดีครับผมส่วนตัวผมผมก็ชอบนะครับ แต่ว่า ท้ายบางคำหรือบางประโยคมันปิดไม่ได้ มันทำให้มันเพี้ยนไม่ตรงคีย์อะไรประมาณนี้ครับผมก็เพลงนี้ก็ผมว่าร้องยากพอสมควรนะครับ แต่ก็ถือว่าเก่งนะเลือกเพลงนี้มาร้องครับผมก็เป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆครับผมครับ
สู้ๆครับ
มาฟังทางพี่โอ่งค่ะ
พี่องครับ
เสียงน้องลูกแก้ว คือพยายามที่จะให้มันออกมา พยายามจะตะเบงให้มันออก แต่ว่าเสียงมันไม่ออก แล้วมันจะออกเสียงแห้งๆ แล้วก็อารมณ์เพลงการเล่าเรื่องของเพลงอะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็เอาใจช่วยค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะถ้าเขาไปแบบไปเรียนแล้วก็ได้ฝึกนะมีอนาคตอย่างที่พี่สามารถบอกเลยนะ
ถ้าอยากจะเรียนแนะนำนะครับติดต่อสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยรุ่นแรกนะครับรับเพียงสี่สิบคนที่สำคัญคือตอนนี้มีหลายคนนะอยากเดินตามเส้นทางนี้มีอะไรจะฝากไปถึงท่านผู้ชมครับ
ก็ถึงวันนี้นะคะเราจะทำออกมาได้ไม่ดีแต่ไม่ใช่ว่าอนาคตเราจะหมดไป เพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาตัวเองเพื่อให้ไปถึงดวงดาวให้ได้ค่ะ